เอ็ดดี้อืม
เออแบบดี
เอ็ดดี้ตัวจ้อยหน่อยอ่ะ กูนี่ยอมรับเลยแหละเอ็ดดี้นะ อ่ายอมในใจบ่ได้ยอมว่าหยังมันสิฮ้องกูว่าเอหมอลำเวลากูปึ๊บ
มันบังบอลดี
เอหมอลำกูสิ มีสไตล์ของกูเพราะว่าแต่ก่อนมันก็เป็นบอลพลาสติกเนาะ
เอามึงคุยกับพ่อกูเป็นผู้ใหญ่จ้าแบบนี้
ง่ายนะ โอ้มันจริงๆมันเป็นอัจฉริยะฟุตบอลออฟที่เฮามาจินตนาการสร้างอ่ะทีนี้พวกผมก็สร้างบทหนังสั้นจินตนาการได้นะ เอาแค่ว่าถ้าตอนนั้นพ่อ เรามีหมู่เราคนหนึงหรือว่าอย่างเนี้ยที่เป็นถนัดการแมวมองเนี่ย
อืม
ถ้า แอดดี้เห็นแววแต่น้อย และไปจับไปไป ฝึกอะคาเดมี่นี่โอ้โหทั้งพรสวรรค์ทั้งน้ำใจกีฬาทั้งมันบ่เคยนอกกรอบนอกเกมบ่เคยว่างหมากว่างหยัง
พ่อกูบ่มีหยัง มันอยากได้มันไปเอง
กูนี่กูเคยบังมันลวงบอลเก่ง กูเข้าใจเพราะกู ลวงบอลเก่งกูเลยเข้าใจโอ้แอดดี้ลวงพอลวงปุ๊บบ่เสีย
อืม
ตัวน้อยๆนี่บังปุ๊บนี่บังปุ๊บพลิกปุ๊บนี่ เป็นคนคนหนึ่งที่กูญาติบอลกับมึงกูเมื่อยเมื่อยบอกแอดดี้เลย อีนี่เนี่ย แต่นี้มันไม่มีสัญชาตญาณศูนย์นะเพราะมันไปถึงตรงนั้นปุ๊บมันตัดสินใจเดี๋ยวหาสิยิงหรือสิหยังอ่าเขาถึงมีศูนย์หน้าศูนย์หน้ามันขึ้นอย่างนี้มันเห็นปุ๊บยิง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 ซึ่งซึ่งเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ศูนย์หน้าบ่แล่นเอาบอลบ่แล่นแต่งทางมันก็คือเราหั่นตั่ว
แมนแต่ว่าด้วยด้วยทางเทคนิคของอ่า ทางแท็กติกเนาะแต่ศูนย์หน้าเนาะศูนย์หน้ามีหน้าที่เฮ็ดส่ำนั้นเนาะ
มึงต้องวิ่งหาช่องตั่วมึงสิไปยืนถ่ายอยู่ผู้ใดส่งมึงไป
เนี่ย และใครที่เชื่อมโยงก็คือกองกลาง กองกลางคือหยังอ่ะก็คือสมดุล
ใจ
คุณหาตรงกลางของสนามฟุตบอลได้หรือเปล่าล่ะ
บอกกูแล่นมั่วเลย เป็นบ่ถึกใจกูมันกูแล่นมั่วมาบ่เลยนะ
คน ใช่คุณ เพราะคุณที่คนที่ครองแดนกลางเนี่ยเป็นผู้ที่ครองสมดุลส่งขึ้นหลังก็ได้ตัดสินใจยิงชี้มันทั้งหน้าก็ได้คือสิคล้องไว้ซื่อๆตรงกลางก็ได้ ใช่ไหมล่ะ
อะไรแต่
อืม
แต่มึงอย่าเสีย
เนี่ยเอ้า
ถึกหายแน่
และทีนี้ ส่วนมากกองกลาง ที่ทรงอเนกประสงค์ที่ใส่เบอร์สิบเนี่ยเขาจะเล่นหนาต่ำนะ
มันต้องเร็ว
อ่า
ความคิดคิดมันต้องคิดเร็ว
ซึ่งภาคหลังๆเมสซี่เนี่ยมายืนตรงนี้แหละเพราะว่ามันจะ คือเอาง่ายๆนะเมสซี่มันเห็นได้ทุกอย่างคนที่เก่งยินได้ทุกตำแหน่ง
เฮ็ดลาบเป็นบ่
แต่การที่คุณจะเก่งเนี่ยคุณไม่ใช่ว่าเริ่มต้นจากศูนย์หน้าครับ ถ้ามึงเริ่มต้นจากศูนย์หน้ามึงไปฝึกศูนย์หน้าเพราะมึงจะไม่เห็นคนข้างหลังแต่ถ้ามึงเริ่มต้นจากผู้รักษาประตู ไปฝึกผู้รักษาประตูก่อนคือมูกูนี่อ่ะ อ่า
ผู้ใด
อ่ามูกูคนหนึ่งละบอกออฟพันละ
เส้นนะ
อ่าออฟเด้งฮะ
เสียเส้น
ผู้รักษาประตูมันก็เลยเป็น
เป็น
แน่นอนเพราะเมื่อไรที่คุณเลือกที่จะอยู่ข้างหลังคุณจะมองเห็น ด้านหน้าว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นผู้รักษาประตูเก่งแล้วนี่คือการฝึกเด็กหน่อย มันก็ต้องเถิบมาเป็นเลนแบ็ก บ่แม่นอยู่ดีๆโอ้ยแล้วสมัยนั้นผู้ใดล่ะอยากเป็นแบ็กเนี่ยนะอยากเป็นแต่ศูนย์นะ อ่าสู้ให้ผิดวิธี ใช่ไหมเพื่อน การเป็นโค้ชการนี้เนี่ย
ดูดู
กูฮู้แม่งตั้งแต่พูดแล้วผู้ใดฟังกูเนี่ยล่ะกูไปบอกให้เขาฟังน่ะออก
ดู ดู
เพราะกูน่ะ ยังไม่เคยฝึกผู้ผู้รักษาประตูแต่
เนาะ เราแต่ก็มันบ่ฮอดสามเทื่อ
แต่กูเป็นแบ็กมาก่อน ขึ้นไปเคยเล่นเป็นกองกลางมาก่อน อ่าศูนย์หน้ากูก็จบได้ กูเฮ็ดบ่แพ้ตำแหน่งใด แต่กูก็มองเห็นว่า มันคืออยากได้หลายวะอัสละให้ซะสูคือโลภแท้สูคืออิหยังแท้ หรือว่าโอ้ แข่งกันบ่ล่ะแข่งกับบักเอบ่ล่ะก่อนบักเอก็อยากเป็นศูนย์หน้าเด้อคือบ่มีมาตรฐานตัวเองว่าเอ้า แต่บ่ได้อยากเป็นศูนย์หน้าเด้อ เตะเข้าเป้าตรงนี้อาจารย์ที่จะเลือกเนี่ยให้โจทย์มาโลดบักเอเก่งที่สุดน่ะในตอนนั้นนะ
ไอ้ก็มันมีแห้งแรงมันมีแห้งแรงคือบอกนี่มันแรงดี
มันก็เลยเสียสละ
มันแรงดีมันแรงดี
บ่ได้การเสียสละของเขาเขาเคยเล่นทุกตำแหน่งถ้ามึงไม่เคยเล่นแบ็คมึงก็จะไม่เข้าใจแบ็คว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น นะถ้ามึงไม่เคยเล่นกลางมึงจะไม่เข้าใจว่ากองกลางทำไมเขาทำอย่างนี้ ถ้ามึงไม่เคยเป็นศูนย์หน้าเอ้ย ขี้ข้ากับขี้ข้านส่งขึ้นหลังว่าเป็น
ขอโทษครับเสียงดังครับ เพื่อนผมมันไม่ได้เจอนานครับ
บ้านกู <laughs> แม่นบ่เลยเพื่อน คันบ่แม่นก็มาเอากับกูคำละแสน
บอบอบอ
กูท้าฮอดปานนั้นพุ่นน่ะ
บอละเนาะอยากได้เงินแสน มีให้บ่ล่ะ
มีแล้วเนาะคันกล้ามาเอาน่ะ บ่มีก็สิขายที่ให้ <laughs> คือขอหน่อยเด้กูอยากจะให้กูเว้าผิดคำไหนมาเอาคำละล้านพุ่นน่ะ คนเขาสิมาฟังบ่ เออเอาแค่คอนเซปต์กูเนี่ยตกเที่ยงกูตั้งระบบอัตโนมัติตกเที่ยงเด้อมีใบซ่าสิหล่นลงมาละบ้านหลังนี้น่ะ
บอบอบอมันลบดูเงินตา
เอ้า ก็สิแม่นความมึงหั่นล่ะ
ซื้อน้ำปลาซื้อไข่มาน่ะ ได้เก็บขยะมาหลายๆนี่เอามาทิ้งไว้หน้าบ้านกูนี่
เออเออเออ เดี๋ยวมา
ใส่ถุงมาเดี๋ยวกูจะพิจารณาให้
แม่นแม่นความมึงเดี๋ยวมัน
ในคุ้มเฮานี่
เดี๋ยวมันได้เงินมันก็เอาไปซื้อแนวอื่นบ่เป็นประโยชน์เพื่อน
เออมึงเอาไข่เอาน้ำปลานี่
ซื้อแนวกินไปกองไว้นะครับเนาะ
รวย
เอ้ยออฟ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 มันคือดีออฟ
มาม่า มาม่ามึงเอามาม่าบ่หรือมึงจะเอาอหยัง
แม่นเพราะแต่ก่อนก็ยังมีตู้ตู้อะไรวะตู้ช่วยไฟ
เออตู้
แล้วแบบแต่นี่ที่กูก็เปิดลำโพงเอ่อ อันบ่ต้องแปลกใจเด้ออันโต๊ะตั้งหน้าที่เอามาตั้งก็ก็สิเป็นอุปกรณ์เครื่องเรือนเครื่องหยังผู้ใด อ่าผมสิเฮ็ดจั่งซี้ทุกมื้อแล้วก็เป็นระบบอัตโนมัติเนาะปึ๊บแล้วมันสิ กูอยู่นี่กูบ่หยังเลยกูเบิ่งกล้องปึ๊บแล้วก็ เบิ่งโทรศัพท์แล้วก็สังเกตการณ์เราก็วิเคราะห์บุคลากรตรงนั้นได้แล้ว ทุกมื้อมาเอาเด้อครับเด้อแนวกินผู้ใด ผู้ใดบ่มีข้าวกินเด้อ
โอ้ครับมันนี่ว่าตู้อนุมัติปนันสแกนม่านตาเลย
อ่า วันนี้ทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้
เออ
เนาะเออแม่นความมึง
ว่ายผู้ใด เขาโวเคิงโลบ้านต่อบ้านหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยออฟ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 
มันก็พอแห้งตัวนี้
ออฟออฟออฟกูบ่ได้คิดตรงนี้มันเลยบังตากู
เฮ้ย
ที่กูว่าเงินว่าหยังก็คือกูแค่อยากเอาไอ้ตรงนี้
เว้ย เออ
ไปพิสูจน์ว่ามันก็เป็นกามอย่างหนึ่งที่แบบว่าเออเป็นหยังคันเฮ็ดจั่งซี้มันก็สิสงบสุขบ่สงบสุขเว้ยออฟได้เงินมาปุ๊บไปเฮ็ดบ่ถูกทิศถูกทาง
มีแต่แนวกินที่ว่าย่างมันว่าแดกแล้วก็บ่เก็บ
เออ แม่นแม่นแม่น
ไอ้
บัดนี้บัดนี้
น้ำยาล้างจานน้ำยา
มันสิไปเอาไปขายอีกเด้ซุมห่าเนี่ยเอ้า
ก็แล้วแต่อันนั้นน่ะ ก็แล้วแต่
แต่แต่เราก็ออกอุบาย
แล้วรับผู้ใดจะมารับให้มึงป่ะนั้น
เออเราออกอุบายแล้วว่าอันเบิ่งเด้อ อย่าคิดว่าอันน่ะซอสเสิร์ชหยังผมจำบ่ได้เด้อสอบทานเจ้าของเด้อเอาไปก็
บ่เหรอ
บอกบอกเลยคัน
เฮ็ดเองมันอันนั้นเองหรอกฮะ
หึ บ่เราบอกใส่เลยคันอ่าคันผู้ใดสิเอามาแล้วก็เอาไปขายก็บ่ได้ว่าเด้อมาเอาโลดมาเอาโลด
มันรู้อยู่แก่ใจมันดอกมันจะไปเหงามัน
อ่า นี่ประชดจั่งซี้เด้
บ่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 มันยังมักตัวของคน
เอาจริงๆเป็นอุบายทำนะถ้าจริงๆคอนเทนต์ตรงนี้ถ้าวิตั้งใจแล้วมันเอาไปเฮ็ดหัว คำตอบที่มันกำลังคะยั้นคะยอให้กูอยากเฮ็ดเลยแค่คอนเทนต์นี้ก็นั่นนะแล้วกูเฮ็ดจริงพร้อมนะ ใช่ไหมเพื่อน
เขียนมันเฮ็ดมันอันนั้นมันก็ไปเฮ็ดคอนเทนต์มันที่มันไปขาย
ต้นทุนต้นทุนมันเหลือสองร้อย
ขายปลาอะไรขายหมูหยองมันน่ะ
สองร้อยออฟซื้อมาม่ามาทิ้งไว้หน้าบ้านเครื่องปรุงอะไรก็ไข่เออ
เออหันต้มกินเองก็ได้หัน
อาหารแม่น ไปเฮ็ดจั่งซี้ทุกมื้อคันผู้ใดมาเอาบ่มาเอาปึ๊บเราก็สิลงวันที่ไว้โต๊ะมันก็จะเถิบไป แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีคนมาอิจฉา อิจฉายาแม่นตัว
มัน มันเหลือหลายบ่นี่หาให้เขากินนี่ให้เขากิน เอาเฮ็ดบุญน่ะ ว่าเฮ็ดบุญแล้วเสียปากหมา
อืมแล้วก็บอกว่าโอ้ผมบ่รู้เรื่องเลยครับอันนั้นอันนั้นมันเป็นหุ่นยนต์ที่ผมตั้งโปรแกรมไว้แม่นบ่ออฟไม่ต้องมาโทษเรา โอ้คันอยากให้มันเท่าเทียมก็ก็เฮ็ดคือผมนั่นนี่มันก็เท่าเทียมตัวครับ อันที่มาบอกนี่คือหยังครับเพราะว่าที่คอนเทนต์ที่ผมกำลังเฮ็ดนี่คือเพราะว่าผมต้องการเรียกร้องความสนใจครับแม่นบ่ล่ะครับ ผมผิดตรงใด ขนาดคุณยังสนใจเลย นี่แหละคือคอนเทนต์ของผม
คนที่ลงมือกระทำใครจะไม่อยากดังใครจะไม่อยากรุ่ง เขาลงทุนไปเพราะ
โอ้แสดงว่า
ท่านิดดูชายในห้องอยู่ใช่ไหมนี่ ไม่ไม่เพื่อนมาหา
เอ้า
มันเดินเข้ามาพูดในห้องเฉยๆไม่ได้อยู่ในห้องอยู่ข้างนอกมา
พระศิวะผู้สร้างโลกยังสูบ พวกกูสูบซอยโลกเว้ยพวกกู ผิดตรงไหน พระแม่ธรณีเพิ่นกว่าสิได้กัญชามาเป็นเวชภัณฑ์
โอ้อย่าไปว่ากันท่าน
สู้สึกใช้ผิดทางเอง
รัฐบาลเขา ได้หลายกว่าเขา เขายังบ่เว้า
นะแม่นแล้วมันสิเอาเงินไปเฮ็ดหยังล่ะมันเอาเงินไปแล้วมีความสุขบ่เพิ่นเอ้ย
ได้ซ้ำนี่ นี่ความมันความสุขมัน ตอนเฒ่านี่บ่เห็นบ่ทันนาย เอ้ยอยู่ที่ตัวนี่ ปลาโต่งว่าแม่นปลาโต่งบ่ให้นั่นนั่งรถ ย่างแบบไม่ค่ำอยู่
ปลาตรงนี้น้อยเนาะ
ปลาโต่งเขาเปียกเนี่ย
กรรม
เออ
แต่หน้าที่เพิ่น
แม่นบ่นั่นเฒ่าปานไหนย่างได้แบบเพลงไหมป้าสวัสดีครับ
ถ้าหมู่เพิ่นบ่เฮ็ดผู้ใดสิเฮ็ด แม่นบ่ล่ะเพื่อน
หน้าที่มึงอ่ะ
แม่น
มึงรับคำสั่งอ่ะ มึงอยากได้บ่ได้ตำแหน่งอ่ะ
แม่น
ก่อนมึงเกษียณน่ะ อ้าว
เพิ่นก็มาใช้กรรมเพิ่นนั่นล่ะ
มาบีบบังคับอ่ะ ใครจะเออไปเลยลิ้นแข็งหมดแล้วพวกนี้ ผมไม่ได้บอกให้หรอกผมเห็นบอกตาม
มันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะที่คนจะมา
สัจธรรม
ลงมาอาสามอบนะรับหน้าที่จั่งซี้ เป็นกูกูจักสิเฮ็ดได้บ่บุล่ะ เพิ่นน่ะสุดยอดแล้วเพิ่น วีรบุรุษ นอกนั้นแล้วกูก็บ่เคยเห็นเลาไปเฮ็ดผู้ใดล่ะแม่นบ่ล่ะเพื่อน
อืม